สำหรับการ MOU ในครั้งนี้นะคะ เป็นการ MOU ระหว่างสสว แล้วก็ COM7 นะคะ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่ให้กับผู้ประกอบการ MSME นะคะ ซึ่งในปีนี้สสวทำมาเริ่มต้นเมื่อตอนปี 2562 ในปัจจุบันเรามีพันธมิตรเนี่ยกว่า 30 รายแล้วนะคะ ที่เข้ามาให้การช่วยเหลือ SME แล้วก็มีผู้ประกอบการเนี่ยที่เข้าใช้บริการเรื่องสิทธิประโยชน์เนี่ยไม่ต่ำกว่า 3,000 ราย แล้ววันนี้ก็ถือว่าทางสสวโชคดีค่ะ ที่ได้ทาง COM7 เนี่ยมาเป็นพันธมิตรรายใหม่ที่จะให้การช่วยเหลือ MSME ของเราค่ะ
ก็ในนามของ COM7 นะฮะผู้จำหน่ายอุปกรณ์ทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ก็ผมคิดว่าเราสามารถที่จะช่วย SME ทางด้านเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการให้ส่วนลด หรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์ solution ต่างๆ ที่จะมาช่วยทำเรื่อง transformation ให้กับ SME มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น ลดค่าใช้จ่าย นะครับก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีร้านอยู่ทั่วประเทศ พันกว่าสาขา นะครับถ้ามี SME รายไหนไม่ว่าเป็นซอฟต์แวร์ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะฮะหรือผู้จำหน่ายบางรายที่มีผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าจะมาใช้ช่องทางจำหน่ายเราทั่วประเทศได้พันกว่าสาขา ก็ทางเราก็ยินดีที่จะพบปะพูดคุยครับ
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการ MSME ทุกท่านนะคะ ที่จะเข้ามาใช้สิทธิประโยชน์นะคะ ของทางสสวภายใต้ SME Privilege Club คลับพิเศษสำหรับ SME ค่ะ ขอบคุณค่ะ